สวัสดีครับ อู่ช่างทูลบ้านหนองโนเช่นเดิมครับ สาลี่พวงรุ่นเล็ก ครับ ตัวนี้สิเป็นพิเศษก็มูจักหน้อยหนึ่ง ยางเป็นยางเจ็ดร้อยยางบรรทุกมียางในพร้อม ขอบสิบห้า ครับ ยาวสามเมตรสามสิบ กว้างเมตรเจ็ดสิบ มีเหล้าสูบทึ่งคือเก่า โอ้ย แบตอ่อนตัวนี้ เอาครับสิได้ท้ายบอลหลายปานนี้ตัวนี้แบตเบิด <laughs> เบิ่งยางก่อนนะครับเนาะ ยางกันนี่ ขอบสิบห้ายางเจ็ดร้อยครับนี่ ยางในพร้อม ครับ สีเป็นไล่สีแดงตัดสีไล่สีหยัง คือเก่าเฮา ยาวสามเมตรสามสิบ ราคาก็สามหมื่นไปไป สามหมื่นกว่าเล็กน้อย เพราะอันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นยาง ยางบรรทุก ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ที่ถ่ายได้บ่หลายดอกเดี๋ยวพวกนี้แบตเบิด เอากับข้าวกระทัดรัดก็ได้ ที่สนใจก็โทรเข้ามาคือเก่าแล้วครับ เปิดทางทั้งสามทางคือเก่าเอ้า นี่ลูกค้ามารับเองครับลูกค้าอำเภอบ้านไผ่ ครับ เอาคลิปนี้ก็ที่ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เวลาจำกัด ครับเอาสวัสดีครับขอบคุณครับ